ผู้จัดการธนาคารกรุงไทยสำนักงานเขตลพบุรีเชิญชวนประชาชนและร้านค้าใหม่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสหวังกระตุ้นเศรษฐกิจลดค่าครองชีพให้กับประชาชนตามนโยบายของรัฐบาลสำหรับโครงการคนละครึ่งพลัสเป็นโครงการตามนโยบายของรัฐบาลภายใต้การนำของนายอนุทิน ชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเพื่อลดรายจ่ายให้ประชาชนมีกำลังจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นและสร้างรายได้แก่ร้านค้าร้านค้าย่อยนำไปสู่การกระตุ้นและฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยภาครัฐจะร่วมจ่ายค่าสินค้าและบริการบางประเภทให้ประชาชนที่เข้าร่วมโครงการโดยภาครัฐจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สองร้อย บาทต่อคนต่อวันโดยกำหนดวงเงินสิทธิหากเป็นประชาชนผู้ยื่นแบบแสดงรายการภาษีจะได้รับ สองพันสี่ร้อย บาทต่อคนและกรณีประชาชนผู้ไม่ยื่นแบบภาษีจะได้รับ สองพัน บาทต่อคนในห้วงระยะเวลาใช้จ่ายโครงการตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ซึ่งในวันนี้เป็นวันแรกของการลงทะเบียนของโครงการคนละครึ่งพลัสโดยนายสิงหาเหมพันธุ์พิรุฬห์ผู้จัดการธนาคารกรุงไทยสำนักงานเขตลพบุรีขอเชิญชวนประชาชนชาวจังหวัดลพบุรีและร้านค้าผู้ประกอบการรายใหม่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสตามนโยบายของรัฐบาลโดยร้านค้าที่เคยร่วมโครงการคนละครึ่งมาแล้วและผ่านการเกณฑ์ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่โดยอัปเดตถุงเงินเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดกดยอมรับเงื่อนไขโครงการที่รูปแบบแบนเนอร์โครงการคนละครึ่งพลัสสำหรับร้านค้าใหม่เริ่มลงทะเบียนในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะรู้ผลไวภายใน สาม วันโดยร้านค้าใหม่ต้องมีบัญชีธนาคารกรุงไทยสมัครเป็นร้านค้าถุงเงินสำเร็จพร้อมเตรียมบัตรประชาชนรูปถ่ายร้านค้าของเจ้าของเป็นการประกอบกิจการส่วนร้านค้าบุคคลธรรมดาหรือวิสาหกิจชุมชนโอท็อปให้นำแบบฟอร์มติดต่อเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อยืนยันการประกอบการจริงส่วนร้านค้านิติบุคคลร้านย่อยธุรกิจเฉพาะนำแบบฟอร์มติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยเพื่อส่งตรวจข้อมูลหน่วยงานรัฐนำเอกสารที่ได้รับการยืนยันแล้วติดต่อธนาคารกรุงไทยได้ทุกสาขาหรือจะสมัครผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้เช่นกันสำหรับผู้สนใจสามารถดาวน์โหลดแอปถุงเงินเพื่อตรวจสอบเข้าโครงการคนละครึ่งพลัสโดยในส่วนของธนาคารกรุงไทยเองก็ได้มีการประชุมหารือเตรียมความพร้อมมีการอบรมให้กับพนักงานรวมถึงได้มีการจ้างพนักงานพิเศษมาเพื่อสำหรับโครงการนี้โดยเฉพาะทั้งนี้ผู้ที่สมัครใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสจะต้องเป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทยอายุ สิบหก ปีขึ้นไปมีบัตรประชาชนและต้องไม่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยผู้ประกอบการร้านค้าสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านเว็บไซต์คนละครึ่งพลัสตามด้านล่างนี้นะครับบัตรประชาชนทั่วไปสามารถเริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ผ่านแอปกระเป๋าตังและสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ขณะที่รูปแบบการใช้สิทธิ์กลุ่มผู้ยื่นภาษีจะได้สิทธิ์สูงสุดถึง สองพันสี่ร้อย บาทต่อคน ส่วนกลุ่มทั่วไปจะได้รับสิทธิ์สูงสุด สองพัน บาทต่อคน ซึ่งจำกัดการใช้ไม่เกิน สองร้อย บาทต่อวันต่อคน โดยรัฐบาลจะร่วมจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าอาหารเครื่องดื่มสินค้าและบริการที่เข้าร่วมโครงการ ผ่านการใช้จ่ายแอปกระเป๋าตังและร้านค้าจะรับเงินผ่านแอปถุงเงิน ประชาชนสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือสำหรับประชาชนโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สอง สอง ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการและวันหยุดนักขัตฤกษ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยสามารถตรวจสอบผลการลงทะเบียนหรือวงเงินคงเหลือโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สอง สอง กด สอง ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือสอบถามข้อมูลโครงการได้ที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลังโทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ ต่อ สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ สาม สอง สาม แปด สาม สาม หนึ่ง สาม สาม ห้า หนึ่ง สอง สาม ห้า สาม สอง หรือ สาม ห้า ศูนย์ สอง ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ระหว่างเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เว้นวันหยุดราชการและวันหยุดนักขัตฤกษ์ขอขอบคุณภาพข่าวจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี สถานีข่าว LopburiBreakingNews TV อัครพลศรีดีรายงาน สวัสดีครับ